อันนี้คนเล่นของครับมาจับชั่งอะไรกันอีกแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรมากแค่ชั่งไว้เป็นข้อมูลนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หลักอานยืดหดหรือ dropper post rubber seat post ของ EXA Form แต่ว่าอันนี้จะไม่เคยชั่งเพราะอันนี้จะเป็นสเปคยุบ150 30.9 ยาวทั้งหมด 445 นะครับ เพราะว่ายุบ150 ถ้ายุบ 125 จะสั้นกว่านี้ ผมจำตัวเลขไม่ได้ แต่นี่คือไซส์ 30.9 ยาว 445 รุ่น 900i สายใน ซ่อนสาย จับชั่งเลย อุปกรณ์ครบ รีโมทเป็นแบบนี้และเจนใหม่ กดข้าง รวมสายด้วย โอเคมาดูกัน คลิป โอ้520เซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย น้ำหนัก 668